Wrangler กับ LEVI'S Wrangler หลายคนก็พูดว่า เมื่ออดีตตอนอดีตเนี่ย มันบริษัทเดียวกัน แต่จริงๆแล้วคือไม่ใช่นะครับ Wrangler เนี่ยคือ เกิดก่อน LEVI'S หรือเปล่า หรือว่า LEVI'S เกิดก่อน Wrangler ถ้าตามประวัติศาสตร์นี่เขาบอกว่า LEVI'S นี่คือมีมา ประมาณ171ปีแล้วนะ ส่วน Wrangler ตัวเลขกลมๆก็อยู่ที่ประมาณ70ปีเองนะ สรุปแล้ว LEVI'S นี่ก็ต้อง พูดง่ายว่าถ้าตามหลักฐานแล้ว LEVI'S ก็ต้อง ต้นตำรับ คือ Wrangler เนี่ย ถ้าจะพูดตามภาษานั่นก็คือน่าจะเลียนแบบของเขานะ เลียนแบบ LEVI'S นะ แต่ตอนหลังคือขึ้นมาดังด้วยกันมาตอนหลัง แต่แรกเริ่มนี่คือ กระเป๋าเนี่ยกระเป๋า Wrangler ยุคสมัยก่อนเนี่ยฟังพวก เซียนกางเกงยีนเขาคุยกันนะรุ่นเก่า รุ่นวินเทจพวกเก่งๆเขาบอกว่า สมัยก่อนยังไม่มีลิขสิทธิ์ Wrangler เนี่ย เป็นเอกลักษณ์ปีกนกแบบนี้เลยนะครับ วันนี้เรามาคุยเรื่องราวที่ว่าเนี่ย Wrangler ยุคแรกนี่เป็นอย่างนี้ตอนนั้นยังไม่มีลิขสิทธิ์ แต่พอ ผ่านไปผ่านมาอยู่ยุคหนึ่ง ตอนนั้นคือยังไม่มีลิขสิทธิ์อ่ะ ทั้งทางเอเชียทางทั่วโลกนี่คือเลียนแบบหมดเลย ไปทำปีกนกหมดเลยที่แบรนด์ดังๆเนี่ย แต่พอเขาจดลิขสิทธิ์มา เขาถึงเปลี่ยนมาเป็น W นี่แหละ หรือบางทีก็เรียก W เนี่ย W กับ W เนี่ย คือเขาจำเป็นเขาโดน คือเขามีจดลิขสิทธิ์ปุ๊บโดนคล้ายๆเกี่ยวกับเรื่องโดนบังคับเหมือนฟ้องร้องอย่างนั้นอะ Wrangler เลยต้องเปลี่ยนเป็นรูปนี้ จาก Wrangler ยุคก่อนเลียนแบบ LEVI'S แล้วก็ต้อง จำยอม เพราะว่าทาง LEVI'S นี่เขา จดลิขสิทธิ์พัวเดียวก็ จำเป็นจะต้อง เปลี่ยน ก็คือต่างกันนั่นนะ171กับ70นี่ต่างกัน100 ปีอ่ะ พูดง่ายๆว่า ถ้าต่างกันอย่างเงี้ยก็คือ โอ้โหไม่ใช่ย่อยนะ ตอนนั้นเขาบอกว่าอ้าว ตามข้อมูลเลยนะ เขาบอกว่า สำนักงานใหญ่ซานฟรานซิสโกเขาก็อยู่ในนี้ ซานฟรานซิสโกเนี่ยที่ป้ายที่เขามีบอก เขาจะบอกว่าสหรัฐอเมริกาแต่รัฐแคลิฟอร์เนีย ที่ก็บอกอะ ยุคนั้นนี่คือ เป็นกางเกงคล้ายๆ ความคงทน กางเกงคล้ายๆกางเกงพวกช่างอย่างเงี้ยใช้แรงงานอะไรพวกเนี้ย ด้วยความทนและเป็นเอกลักษณ์พอได้รับความนิยม พวกนักการเมืองหรือใหญ่ๆเวลาเขาออกเลือกตั้งหาเสียงเขาก็จะใส่ พวกเนี้ยมันเป็นการดีเหมือนกับว่าสร้างความกระชับสร้างความเป็นมิตรภาพที่ดีคือกางเกงยีน อย่างอเมริกานะครับ เรื่องราวเราถึงบอกว่า เรามาเทียบกันเลยว่าการเลียนแบบของเขาอะ สรุปแล้ว ยุคแรกนี่เลียนแบบ แต่พอผ่านมาเขาก็เริ่มมีเอกลักษณ์ของตัวเองติดกัน100 ปีอะ100 ปีโดยตัวเลขกลมๆ ยุคนี้ก็คือ เกิดมา แต่เอกลักษณ์เขาถามว่าถ้าจะเหมือน LEVI'S เลยเราว่า ถ้าตามความคิดเราเราว่าไม่ดีนะ เราซื้อสองตัวถ้าลองคิดดูนะถ้ากระเป๋าเหมือนกันอย่างนี้หมดเลยอะ ถ้าเปลี่ยนมาอย่างนี้แล้วดีแล้วเอาคนเนี่ยว่าเรามีข้อดีนะ ก็คือมีสองตัว เราใส่ไม่ซ้ำกันถ้าใส่มีอย่างนี้เอาอย่างนี้เอาไอ้ตัวนี้ไอ้ คนเห็นก็นี่ใส่ซ้ำกันละแต่ถ้ามาอย่างนี้ตัวหนึ่ง อย่างนี้ตัวหนึ่งถ้าคนข้อดีนะนี่คือข้อดีของผู้บริโภค <laughs> คือใส่ได้ คนมองอ่ะจะมองแล้วไม่ซ้ำกัน มีทั้งข้อดีข้อเสีย เอกลักษณ์เขาหลังๆเขาก็เปลี่ยนรูปแบบมาตลอดเลย เนี่ย อันนี้เป็นยุค เก่านะ ยุคเก่าก็พอๆ ก็ยุคนี้ก็น่าจะเป็นพอๆกับยุค รุ่นป้ายยางเนี่ยนี่ของอเมริกา พอดี มีข้อ อ้างอิงเราก็จำเป็นจะต้องเอามาใช้ว่า เพื่อความสนุก และมีประโยชน์ ของเพื่อนๆเรา โอ้ดูนี้เป็นรองเท้าบูทใหญ่ซิปใหญ่เลย ที่บอกเอาคร่าวๆนะคร่าวๆยุคนี้เขาออกมาหมายถึงว่าแล้วเราดูเขาคู่กันมาเราจะดูทั้งเสื้อทั้งกางเกงนะก็สู้กันมานี่ เห็นไหม คือก็ทำคล้ายกันเลยนะ ก็คือ อันนี้หลังแต่หลังๆออกมาก็คือได้รับความนิยม แต่ก็ยังไงก็ยังถ้าถามความคิดด้วยว่าคนซื้อยังไงก็ยังเป็นรอง LEVI'S อะครับ แต่เป็นตัวเล่นที่ว่า LEVI'S มีเยอะแล้วมันก็จำเป็นจะต้องเล่น Wrangler อันนี้ของเอเชียนี่มาเก๊าเนี่ย ป้ายกระดาษ เขาเรียกว่ากระดาษผสมพลาสติกอย่างเงี้ย ผสมเราก็ไม่รู้ว่าเรียกว่าอะไรนั่นน่ะ คล้ายๆลูกผสมลูกผสม ข้อเสียมันจะเป็นขุยเรื่อยเนี่ยมันขุยถ้าเราใช้นานไปอย่างเงี้ย มันจะเป็นขุยข้างๆแล้วนั่นแต่ถ้าเราเป็นอย่างนี้เลยใช้ทนทานกว่าเราชอบอย่างนี้มากกว่าป้ายอย่างนี้เราไม่ชอบ มันไม่ทน อย่างเสื้อเนี่ย เห็นไหมข้างหลัง ก็ยังมีความคล้ายๆ LEVI'S นะเห็นไหมเห็นไหม อันนี้ร่องรอยการเหลืออยู่ มันคาวบอยอ่ะ ประสงค์เขาต้องการคาวบอย สวยนะสวยมากนะ ของ Wrangler เราก็ต้องการมีกระเป๋าเหมือน LEVI'S แบบเนี้ย เราต้องการเราชอบมาก ขอให้กระเป๋ามีเอกลักษณ์เหมือนกระเป๋าหลังกางเกงยีนเนี่ยจะดูสวยมาก เห็นไหม เรามาเทียบ ออกมา รุ่นพอกันเลยนะอันนี้รุ่นหลัง LEVI'S อันนี้ก็อันนี้รุ่นที่บอก รุ่นที่ ทำบ้านเราละ เป็นรุ่นหลังละ อันนี้น่าจะ80นะนี่น่าจะประมาณนี้80เลยมา90อันนี้น่าจะ90โดยประมาณ วันนี้มัน LEVI'S กันอย่างที่บอกไงเสื้อ เรามาเทียบกันเสื้อเลยเทียบเสื้อ ป้ายนี้จะดูแล้ว ทันสมัยกว่าก็น่าจะรุ่นใหม่กว่า คมชัดสวยทันสมัย ของเมืองไทย นี่ Wrangler ของมาเก๊าก็เอเชียกับเอเชียเนี่ยเจอกัน นี่อันนี้กระดาษกับกระดาษ แต่ตัวซ้ายน้ำเงินน่าจะเก่ากว่า ป้ายคอแต่ป้ายคองานพอกัน นี่เรามาเทียบกันเลยนะ Wrangler กับ Wrangler เจอกัน ทาง เดี๋ยวเรามาดูค่อยๆมาดู เสื้อ Wrangler กับ LEVI'S เห็นไหม80เลยมา90กับ90เลยมาปัจจุบัน แต่ Wrangler เขา มีตรงนี้ อันนี้ข้างกระเป๋า นี่ยังมีโอ้โห ถ้าบางทีไป ค้นมานี่ยังมีอีกเยอะนะ <laughs> เนี่ย พอมีแล้วก็ทยอยมาทำเรื่องราว ความทรงจำบางทีข้อสำคัญถึงเราบางทีจะหาใส่จะได้รู้ว่ามันจำไม่ได้ เราจะได้จำได้ว่า ตัวนี้อยู่เก็บไว้ไหนนี่จำไม่ได้แล้ว เห็นไหม ไอ้ข้างกระเป๋า ไอ้ตัวนี้ไม่มีตัวน้ำเงินเข้มลายสก๊อตไม่มี อันนี้มีใช่ไหม มันก็จะมีมั่งไม่มีมั่งคือจะคล้ายกันนะสรุปแล้วก็คือจะคล้าย เนี่ย ข้างกระเป๋าเสื้ออย่างนี้ นะนี่ข้างกระเป๋าเสื้ออย่างเงี้ย ตัวนี้ไม่มีก็จะเป็น ป้ายแดงๆใช่ไหม อีเล็ก ของ Wrangler ก็จะปักเลยแปะเลย มา Wrangler เห็นไหม เทียบงานเลย ดูมีความแตกต่างอะไร อย่างอื่นก็ไม่มีอะไร ดูกระดุม คือคล้ายอ่ะเอาเป็นว่า จะว่า เลียนแบบก็เลียนแบบนะจะเอา Wrangler เลียนแบบของ Levi's คุยกันตรงๆเลย ยุคก่อนนะ คล้ายๆกันเห็นไหม ซึ่งถ้าเรามี เรื่องราวเรามีของเราก็จะ เอามาเป็นเรื่องราวได้ถ้าเรามีของเราชอบทำแบบของมีเป็นเรื่องราว จะได้เราไม่ต้อง เห็นไหมเป็นเสื้อยืด เราไม่ต้องมานั่งเถียงกันเพราะว่าหลักฐานก็คือของนั่นแหละสินค้านั่นแหละ ถ้าเราพูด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 เราไม่มีสินค้าเราพูดไปก็เท่านั้น ใครจะมาเชื่อเรา ใช่ไหม ตัวนี้ ทำใน ช็อปบ้านเรา เรามาปะทะกันเลย Wrangler กับ Levi's ช็อปบ้านเรา เทียบว่าเขาเลียนแบบจริงไหมมันก็คล้ายนะแต่หลังๆคือก็เปลี่ยนรูปแบบไปเห็นไหม อันนี้ก็มีที่แขน ชายแขนก็ยัง มี รีวายนี้ตัวนี้ไม่มี ตัวนี้อยู่ที่หน้าอกเลยปั๊มเลยสกรีนเลย จนมายุคหลัง เลย ของ Wrangler เขาก็ทำมา อันนี้ยุคหลัง อันนี้ยุคบ้านเรา10 กว่าปี มีก็ขนมาทำเนี่ย ทีนี้หาเจอแน่ทีนี้อยากจะใส่ทีนี้รู้แล้วว่ามีตัวไหนอยู่ อันนี้ทำที่บังกลาเทศ ยุคใหม่เขา ป้ายอย่างนี้เขาไม่มีแล้ว ส่วนใหญ่ก็พอมีบางรุ่นแต่อันรุ่นบางรุ่นเขาปั๊มเตารีดรีดดื้อๆเลย <laughs> แล้วก็ปักที่เส้นที่คอเนี่ย ก็คือเน้นพูดง่ายว่าเน้นลดต้นทุน แต่ก็มีมีมาอยู่ที่กระเป๋า อยู่ที่กระเป๋า มีครับ แต่ระหว่างอยู่ที่คอแล้วไม่มีป้ายมาอยู่ที่กระเป๋าเราก็ว่าถ้าเลือกสองอย่างนะมีทั้งคอมีทั้งกระเป๋าดี มีทั้งคอแล้วหมายถึงป้ายแบบนี้นะมีทั้งที่คอและที่กระเป๋า แต่อย่างนี้เราว่าไม่ดี อย่างนี้มันทน ใส่จะดูสวย LEVI'S เขามี เอกลักษณ์เขาไม่ได้เลียนแบบใครเลย เนี่ยเขาก็ยังเป็นรูป เห็นไหม คนดึงกางเกง อันนี้เอกลักษณ์เดิมเลยนะ ม้าสองตัวเนี่ยที่บอกเนี่ยเอกลักษณ์ อันนี้คือตอนซื้อมาก็สีแบบนี้แล้วนะเขาทำลางๆเขาไม่ได้ทำเข้มกว่านี้นะ ที่บอก สรุปแล้ว ยุคก่อนคือ Wrangler เลียนแบบ จนตอนหลังคือไม่ได้ใช้แล้ว นี่แหละ สวยนะผ้าดีมากนะพวกนี้ ถ้าประวัติศาสตร์ไปดู จะรู้เลยอย่างมากเลยว่า โอ้ LEVI'S เขา ดังมานานแล้วนะ เมื่อก่อนเราก็ไม่ทราบนะ พอตอนหลังมาดูโอ้หลังๆแต่หลังๆ แบรนด์อื่นก็มาบางทีก็แต่หลังๆเขาก็ไม่มีใครเลียนแบบแล้วน้อยแล้วหลังๆคือมันลิขสิทธิ์มันฟ้องร้องกันมันเป็นเรื่องใหญ่ ก็คือเรื่องใหญ่แหละ จนตอนหลังเขาก็มีเอกลักษณ์ของแต่ละบริษัทเขาก็จะมีเอกลักษณ์ของเขาเอง เพื่อที่จะไม่ต้อง มีเรื่องราวที่ว่ามันจะต้อง ทางกฎหมายหรืออะไรพวกนี้ สรุปแล้ว ประวัติศาสตร์คือ Wrangler เลียนแบบ LEVI'S เป็นเรื่องจริง ตอนหลังก็คือ เอกลักษณ์มีแต่ละแบรนด์นะ